โอ้ยใจเย็นเย็นสา
หลายแล้วบักพริกมันเผ็ด
เนี่ยนะเจ้า
ต้มมันนั่นต้ม
มันมือคีย์บอร์ดบอก
ว่าหาหน้ามาหาข่อยก่อน
เอา
มาแล้วมาแล้ว เฮ็ดบุญแล้ว เฮ็ดบุญแล้วมันว่ามันเนี่ย
เขาว่าเจ้าเล่นคีย์บอร์ดเก่งมันเจ้า
ไปเรียน
ผู้ใดอีก
ไปเรียนเนี่ยไว้ที่30นี่แหละตัวแท้เนี่ย
ตัวแทนมั้เนี่ย สวัสดีครับนี่ครับคนที่มือคีย์บอร์ด
บอลมือแต่มันใส่นิ้ว น้องสาวน้องสาว
น้องสาวครับ
ทั้งเล่นเบียร์ทั้งเล่นคีย์บอร์ด
สุดยอดเลย
ก็ไปยาบอก
เห็นตัวจริงแล้วเนาะ
ก็ไปยามีอีกผู้หญิงอีกผู้หนึ่ง
ครับ
น้องสาวผู้เดียวน้องสาวเดียว
ครับ
น้องสาวเดียวฮะบอเบียร์แท้เบาเนี่ย
<laughs>
ไป มันเปลี่ยนมันเป็น26
26
26 อุ้ยไปท้ายมานี่
โอ้ยนี่
เออนั่นล่ะบอกเลย
พยานพยาน
พยาน
พยานพยานเด้อ
เฮ็ดพวกมาได้ไปท่าน
ผู้นี้เนาะว่าจะไปใส่พวงไร
ยายไพ่
ครับนี่แหละมันนางหันหลังเสียงแดงนี่แหละ
ยายไพ่
บอกเราดิจ้าแล้วมันบ่
อันนี้ว่าหันน้องสาวน้องสาวเล่นตะกี้เล่นคีย์บอร์ดแล้วก็ เล่นเบส
ครับ
ของแท้เลยครับเด้อบอดวาลินเด้อ ที่พี่น้องถามมาว่านั่นตะกี้ แม่น26นัดกันเฮือนเฮาเด้อ เมาผ่านไป
เอาต่อ
ฮะ
ที่มี FC ถามว่า
มึกเบสว่าจังได
ถามว่าเมื่อกี้บอกเสียงอิสานไปใส่
นี่ล่ะเขามาเฮ็ดไอ้ ธุรกิจส่วนตัว
ครับ
ประมาณ 4 ทุ่ม
ซ้ำ
4 ทุ่มงาน
เพราะลองเหล่านี้เล่น เพราะเจ้าขึ้นลองเราก็กันนี้เลย โอ้
เดี๋ยวสิเบาเลย ไม่ได้สิเบา กินน้ำบักตุ่มเศร้าอูดีกว่า
เอา นี่ตำหงมาลองตำหงแล้วมาใหม่เหรอ ตำหง อันนี้มัน ต้องกินแล้วปิดเพราะมันตากพัดลม ต้องปิดน้ำเมื่อวานตากพัดลม
การลอกไม่พอ
จ้ะ มาแก้วไข่ เอาเขาวะ
เดี๋ยวผมจะกิน บัวไม่พอ
กินเนี่ยเราจะกินเขาหลาย นี่ตำมุงใส่บักกอกแซ่บ นี่ สุดยอดเลย เดี๋ยวกินบักกอก
แกแซ่บป่ะ
นั่น เป็นไง
แค่ร้องเพลงหลังมันก็มาขนาดสา
อัน ถ้าเจ้าคล้องพวกมาไล่เราจะจิไปใส่กับไปรถเนี่ย แม่นบ่
เบิร์ดได้สิบอก เบิร์ดได้สิบอกคอยนัดกับเล่าไปแล้ว
อืม
แม่สุกแม่สู้ใหญ่ไพ่พี่สา
อืม อืม คอยจะท้ายกล้อง
เออ
เออ อันไหนก่อน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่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 
ใหญ่ใหญ่ อันนี้
ขันที่หนาเวทีขอประหยัด
ซูเปอร์ซูเปอร์
ที่เฮาเฮ็ดคลิปที่เฮาเฮ็ดคลิปกินแกงกี่โป้มมันใส่ขี้กี่โป้มกันนี่ล่ะไปเอาน้ำผู้นี่ล่ะ อืมครับ
ขันผู้ใดไปขอจากมือ คนแถมนั้นข่อยสั่งคุณละหลายตัว
เป็นเดือนเป็นห้อนเนี่ยเป็นเพื่อนนี่แหละ
เอามานั่งมานั่งกินเขากัน
จับมือบ่มีเงินให้ เราเขียนให้
เกียดแทน
ทับตองพอนุพงษ์ เยสา เยสาอันนี้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นหยังนี่ อยู่ในสายเลือดแล้ว รุ่นนี้เขาเอิ้นหยังก่อนอยู่ในสายเลือดเนาะ
เขาเส้นเลือดแล้ว
เขาเส้นเลือดแล้วเขาเส้นเลือดเพราะเส้นเลือดทำไมเขาเส้นเลือดใหญ่เลย
เขาเลย
แบบตองพอนุพงษ์นะ
เลือดซึมแล้วเลือดซึมแล้ว
แบบตองพอนุพงษ์
เอา
เออ เครียดมาซะเลยเครียดนี่
เออแม่นแม่นพวกเจ้าละเออนะ
เครียดเลย
เอา ทำนี่ก่อนกินเขาก่อนพี่น้อง
โอ้ยพี่บ่
เอาเกียร์บ้านดุงครับเกียร์ครับเกียร์บ้านดุงครับ เกียร์บ้านดุงครับเกียร์บ้านดุงมาฝากมาตอนพี่ตอนน้องครับ เออ ถ้าบ่เข้มขึ้น ยินดีขึ้นได้นะครับ เข้มอีหลีครับเกียร์บันดุงครับเกียร์บันดุงนะครับ รับประกันความเข้มครับเกบันดงครับ อันนี้
ว่าท่านได้ตีตา
ว่าท่านได้ตีตาบ่
อันนี้สองคนนี่เฮ้ย
เอาเจ้าตีย่ายหรอบ่
บ่เป็นจ่าตายายจังซั่น
ตี <laughs> ตี
อันนี้เกียร์ที่ผลิตจากบ้านดุง
แมนครับ
เกียร์ขั้นปลาแดก
ต่อไปสิมีตรามันบ่
เป็นตราลูกแพรอุไรพร
แมนคือ
เกลือดีเกลือแท้เกลือลูกแพรอุไรพร
ถ้าบ่เข้ม
ครับพอเข้มมาเอาเงินขึ้น
ครับโอ้ยสุดยอด
กินหน่อยเข้มหน่อย
กินหลาย
เหยียบไปเจ้าของนั่นน่ะ
มันอยากเขากล้องยางมากน่ะนะ
อันนี้ยายไพ่ยายไพ่
เอ
ยายไพ่
อนี่ผู้กดไลค์ให้
ยายไพ่ กดไลค์กดแชร์
ผู้บ่ขามโฆษณา
แม่บ่ขามโฆษณา
สุดยอดครับอยู่นี่
นี่ละใหญ่
นี่เดี๋ยวไปกินญี่ปุ่นก่อนย้อนเล่านี่แหละ
ได้กินที่พวกมันย้อนเล่า กินแล้วจะเฝ้าเมื่อ กินแล้วจะเฝ้าเมื่อ
ครับ แม่แนวกินเฮาอยู่นี่มี
ข้าวเหนียวดำเนี่ยเพื่อนบอก
ใช้ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำมาจากปูน
นี่ข้าวเหนียวดำ
เขามูนเขามูน
ข้าวมูนข้าวมูนข้าวเหนียวดำ
สังขยา
นี่สังขยาครับสังขยาหนึ่งปลาเฮาย่างบ่
หนึ่งปลาจัดมา
นะ
บ่แม่นให้แต่พระเด้อ พระเพิ่นฉันแล้ว
<laughs>
คนก็ต้องกินน้ำ
พ่อใหญ่กินหมองนี้เลยบะทั้งหมดที่นี่
ผู้ใด
พ่อใหญ่
อันนี้ขนมกับปันมันนี่ขนมนี่
นมกับปัน
<laughs> ขนมกับปัน
โอ้ยผมมีไอ้คนนี้ไม่ใช่เสียใจคนนี้
โอ้นี่ลวกผักเห็นแล้วนี่
อ้าวนี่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 หนึ่งปลา
นี่หนึ่งปลาลวกผักเนี่ยโอ้สุดยอดเลยเนี่ย
กินก็กันกินมัน
ได้กินแล้วนี่
อ้าว
กินก้อนกินก้อนยังไป
กินแล้วมันอิ่มแล้วมันสิห่อซะนี่
เอาเกียร์เอาเกียร์ไปเกียร์
เอาลูก เดี๋ยวไปไหนแล้วนี่ได้กูรถหูกับจะได้
ไม่หยังเจ้าคือฟ้าวกลับแต่มันบ่มีคนเขียนง้อให้ติ
เขาถามไปเนี่ย
<laughs> เจ้ เอา
เอามากินมากิน
มา จะได้กินเขาโอ้ย
กินอะไรกินเท่านั้นเด้อ
โอ้มีแต่แนวกินตัวบัดนี้กินได้บัดนี้
เนี่ยน่ะบ่เป็นแนวบ่เป็นแนว
นี่น้ำยาเอ้ยน้ำจิ้มเอ้ยน้ำพริกแมงดา
จิ้มแมงดา
พริกแมงดากินข้าวไหมดาลูก
น้ำใส่น้ำ
เกิดใส่กะทิแต่เกิด เนี่ย ก็เอาไปไว้ในตู้เย็นนั่นน่ะเอาไปไว้แล้ว
เอาเขาไปไว้ตัวไหนมันอัน
มันสิบูด
เอาเขาไปไว้พักกันแยกปันกันไปกิน
เกียร์ใส่
แยก
ไอ้พวกเข้ม มันเข้ม มันอยู่บ้านอยู่
มาแม่กินข้าวแม่มา มา กิน <laughs>
ไม่ให้ก็ได้ดอกเพื่อดี
เอา กินข้าวก้อนได้นี่
บอกว่าตอนนี้ขับรถมามา
น้องไผ่น้องไผ่จ้า มีข่าวว่าเหรอ
เออนี่เขาเต็มกล้อง